เล่นเกม Mini World ด่าน โจรครับ โจรเข้าคุกโอ้ ไม่เชื่อเลยว่าจะเป็นโจรว่าเป็นโจรมันจะอะไรอลังการขนาดนี้โอ้โหโคตรดีเลยเวลาเป็นโจรเนี่ย เอามาเอามาให้หมดทุกอย่าง เหลือให้เพื่อนบ้าง ผมจะออกจากที่นี่อย่าง ยากโคตรยากเลย ออกได้แล้ว มีใครอยู่กับผมบ้าง โอเคผมจะช่วยเขา อย่างแรกเราก็ต้องหา อันด้านล่างไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มี มีมีมี ขุดเออ โอเคอย่างแรกเราก็รีบขุดหาทองหาเพชรเอออย่างแรกเราก็ต้องใส่เชือกกันของกันของกัน โอเคเรียบร้อย ปล้นธนาคารนะใช่ไหม มาให้หมด แบงค์เอา เอาไว้ หัวหน้าโจรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไปแล้วนี่เอาแค่อย่างเดียวพอมันเยอะเกิน แล้วเค้กล่ะ เค้กอยู่ไหนวะนี่ เค้กอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เค้กเค้ก ผมชอบกินเค้กครับเค้กมันทำให้เลือดเยอะ ใครกินเค้กจะเลือดเยอะมากเพราะมันจะทำให้อ้วน เห็นไหมสอง สองพันสิบห้าผมเกิดนานแล้วเนี่ยเลยเลย โอ้ยเราลืมปิดประตู อันนี้ก็คือ ห้อง กินข้าวอันนี้ไว้อาบน้ำครับเอาไว้อาบน้ำเออ เวลาร้อนน้ำไหลโอเค นี่คือห้องครัวเอาไว้กินข้าวครับ อืม โอเค ผมออกแล้วหรือว่าผมเป็นตำรวจ เฮ้ย ผมเป็นตำรวจตำรวจครับ อะไรอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร ขุดขุด โอ้โหกองทัพ ขุดซิ ดูถ้าผมตีแค่ครั้งเดียวมันก็ตายละอ๋อผมผมเป็นตำรวจครับทุกคน ตำรวจเลือดเยอะ เราก็จะปล่อยโจรออกมาเอาโจรหายไปเลย ไม่เป็นไร อืม อืมเป็นตำรวจก็ปล้นปล้นผมเป็นตำรวจตัวปลอมครับ ตำรวจ ปล้นเพชรปล้นทองปล้นทุกอย่าง อ้ออ้ออ้อ ตำรวจว่าอะไรปล้นเพชรปล้นทองปล้นทุกอย่างเลยเหรอ อือฮึ อ้าวขุดไม่ได้ โอ้ยเอาเพชรอันเดียวก้อนเดียวก็พอแล้วโอเคก้อนเดียวก็พอใจละโอเคเราจะหนีออกจากไปจากที่นี่ปีนแล้วโอ้ เราได้นี่ตั้งสามสิบเอ็ด นี่น้ำสามอันนี้มันคืออะไร ถามหน่อยมันคืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมโคตรสุดยอดเลย เฮ้ย เฮ้ย ผมขึ้นไปบนหลังคาแล้ว โอเคเราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ก็คือ ขุด ขุดขุดขุดเดี๋ยวตำรวจตัวจริงจะมาแล้วนะเราเป็นตำรวจตัวปลอมฮ่าฮ่าฮ่าเราเป็นตำรวจตัวปลอมเราปล้น ตุ้ม เอ๊ะดาว ไหนอะเอา อย่างนี้เราก็หาทางออกได้แล้วครับทุกคน ออกดูสิ นี่เหรอ โรงงานของตำรวจมันเป็นอย่างนี้เหรอ เป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อมันเป็นอย่างนี้อยู่ไหนอะ โหใหญ่อยู่นะใหญ่มากเลยนะคะ ซึ่งโจรมันหายไปเลย แต่ไม่เป็นไรผมเป็นตำรวจตัวปลอมผมปล่อยโจรได้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งดาวอยู่ไหนวะนี่ เอาดาวหายเออเจอดาวแล้ว ผมจะชนะแล้วทุกคนสามสองหนึ่งศูนย์ อ้าว แค่เก็บดาวได้แล้วไงต่อ ขุดอันนี้เหรอ ขุดทอง เฮ้ย ดูดิ แล้วไงต่อ เรา เราเป็นตำรวจตัวปลอมเอา เราเป็นตำรวจตัวปลอมครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จบไปแค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะ เพราะผมเป็นตำรวจตัวปลอม ฮ่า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  ผมเป็นตำรวจตัวปลอม ผมอยากรู้ว่าในนี้มีอะไร อย่าเพิ่งจบเถอะ เดี๋ยวผมยังไม่จบนะ ผมไปดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างในนี้ มีอะไรดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน มันใหญ่อยู่นะ ว้าว ว้าว อืม อันนี้คือบ้านผมเลยเนี่ยเนี่ย ผมรวย อืม กล่องเต็มเลย มีแต่เงิน มีแต่ทองไว้เก็บเงินเก็บทอง โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จบไปแค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย แป๊บนึงผมหาของก่อน คืออะไร บ๊ายบาย